พี่น้องสิเอาเงินไปเฮ็ดหยัง ธรรมชาติใช้ชีวิตพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ส่วนโต อันนี้ส่วนโต งัว ซื้อสวนเพิ่ม ปลูกหญ้าพี่น้อง ใส่สารพัดเนาะค่ะเนาะ ตำมั่ว ผักที่เหลือในตู้เย็น เก็บมาใส่ค่ะพี่น้อง ฝนตกแดดออก พี่น้องถามแน่ ถ้าพี่น้องถูกลอตเตอรี่ พี่น้องสิเอาเงินไปเฮ็ดหยัง ส่วนตัวข่อยเด้อ ข่อยสิไป ส่วนตัวข่อยบอก ข่อยสิไปอยู่บ้านสวนข่อยอะ ใช้ชีวิตธรรมชาติ ใช้ชีวิตพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ส่วนโต อันนี้ส่วนโต สิซื้องัว ซื้อสวนเพิ่ม ปลูกหญ้า ไล่งัวเข้าไปไปนะ อ๋อ และก็ปลูกผักผลไม้ที่กินได้ ใช้ชีวิตแบบบ่ต้องมีไผมาบงการชีวิตนะพี่น้อง พี่น้องเข้าใจปะ อยากเป็นนายเจ้าของ ฝัน เป็นลูกน้องคน นี่แหละพี่น้อง อันนี้เว้าถึง ถืกลอตโต้เนาะ ถืกลอตเตอรี่เนาะ คันมีเงินแล้วสิไปเฮ็ดหยัง อันนี้ความคิดของข่อยเด้อ แซ่บก็แซ่บ เผ็ดพี่น้องเอ้ย กับข้าวเต็มตู้เย็นบ่อยาก เว้าถึงมาเนาะ บุญคุณพ่อแม่น่ะ เพิ่นมีให้เฮา ทุกข์ส่ำใด แมงก็บ่ให้ไต่ ไรก็บ่ให้ตอม บุญคุณพ่อแม่ ย้านแต่ลูกบ่ได้กิน ย้านแต่ลูกบ่ได้ ทุกข์ส่ำใด เดิกดื่นเที่ยงคืนเนาะ ทุกข์ส่ำใดก็ไปขายของ ย้อนอยากเอาเงินมาให้ลูก ได้ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินไปโรงเรียนพี่น้อง ให้ลืมพ่อลืมแม่นี่ลืมบ่ได้เด้อ เพิ่นเลี้ยงเฮามาเพื่อสิใหญ่ เว้ามาเลยเนาะ เว้ามาแล้วค่อยพี่น้อง พูดมาแล้วน้ำตามันจะไหล คำว่าแม่ คิดฮอด คิดฮอดตลอดเวลาเลยพี่น้อง พี่น้องเชื่อบ่ว่ามาอยู่นี่สิ 20 ปีเนาะ ทุกอาทิตย์เลย ต้องได้เว้า ต้องได้โทรศัพท์คุยกัน คันบ่ได้คุยกับแม่ คันโทรศัพท์โทรไป โทรศัพท์ยายบ่ติดเนาะ เพิ่นก็เบิ่งยูทูบเนาะ ต้องให้ลูกสาวอะออกไปบ้านสวน เพื่อสิอยากคุยกับยาย ถามว่าแม่ กินข้าวกับหยัง เฮ็ดหยังอยู่ แค่นี้ก็ดีใจแล้วอะพี่น้อง เนาะ เฮาถาม แค่นี้เพิ่นก็ดีใจแล้ว ก็คือลูกโทรมาหา คือเขาโทรไป ถามว่า แม่กินข้าวหรือยัง แม่ทำอะไรอยู่ นั่น แค่นี้เฮาก็มีกำลังใจแล้วพี่น้อง เนาะ หัวอกคนเป็นแม่เนาะ ลูกถาม มันสิมีพลังขึ้นมาเลยพี่น้อง พลังเฮาสิขึ้นมาเอง มันบ่รู้มันมาแต่ไส มันสิมีแฮงขึ้นมาเลย จิตใจเฮา มันมีฮึบขึ้นมาเลย นี่แหละค่ะ เว้าให้ฟังเนาะ อันนี้เฮาคุยกันไงพี่น้อง เพราะว่าเฮาต่างคนต่างอยู่ไกลบ้านเนาะ เว้าจาคุยกัน มีไข่ดาว ไข่ดาวสองหน่วย จักเป็นไข่หยังล่ะพี่น้องเอ้ย ไข่ดาวเป็นไข่อัน พี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายบ่ อยู่ในครัว <laughs> อันนี้อยู่ในครัว เลิกงานมา อาบน้ำโน่นนี่นั่นเสร็จ จะอยู่ในครัวเยอะที่สุดเนาะค่ะเนาะ จะอยู่ในครัวเยอะที่สุด ห้องสตูลก็ไม่ไปนั่ง ได้ห้องรับแขกก็ไม่นั่ง เพราะว่าให้พ่อใหญ่น่ะ ก็คือ ห้องครัว ห้องนอนจบ เพราะว่าห้องสตูนี่จะไม่ค่อยนั่ง ห้องสตูนี่จะไม่ค่อยนั่ง เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราก็จะมีคอมพิวเตอร์คู่ใจเราเครื่องหนึ่งของลุงก็แล้วแต่ ไม่ค่อยได้ดูทีวีค่ะ ส่วนมากจะดู อ่านข่าวดูอะไรเนาะก็ดูในคอมพิวเตอร์ เหมือนอยู่บ้านคนละหลังเลยเนี่ย เหมือนเราอยู่บ้านคนละหลังเลยอะ บางทีนะพี่น้องรู้ไหม ทำกับข้าวเสร็จ เนี่ย โทรศัพท์มา ติ๊บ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  ส่งหาแก Mad er færdig คือ mad er færdig ก็คือภาษาเดนเนาะกับข้าวเสร็จแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะ แกยังบอกเลย er du tosset <laughs> แกบอกว่า er du tosset มันกับแบบว่า อะไรของเธอเนี่ย อะไรประมาณว่าเหมือนกับแบบบางทีขี้เกียจเรียกแกไง เขียนเอาอย่างเงี้ย เพราะว่าแกใส่นาฬิกาใช่ไหมล่ะ แกก็จะเห็น แกใส่ นาฬิกา แกก็จะรู้ไงว่า บางทีแกบอกว่าอะไร แค่เรียกแค่นี้ <laughs> ขำๆพี่น้อง ขำๆไข่ดาว ผัวเมียสิเป็นแบบนี้ อันนี้สำหรับคู่ข่อยเด้อพี่น้อง แต่คู่คนอื่นไม่รู้ แต่คู่ของข่อยนี่จะเป็นแบบขำๆมาก จะอยู่กันแบบ เหมือนพ่อเหมือนลูกอะไรเงี้ย มีอะไรก็เล่นกันคุยกันเงี้ย ตลกอ่ะ เว้าขำๆเว้าตลกพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง เนาะมาขำๆกันสนุกสนุกเนาะคุยกัน คุยกันยามแลงพี่น้อง ไข่ดาวกับ ตำข้าวปุ้นมันเข้ากันบ่พี่น้อง กินแล้วก็อิ่ม กินแล้วก็นอน 5 นาทีหยุด5 นาทีตก เป็นคือเมืองไทยเลย พ่อใหญ่ว่าเป็นเหมือนเมืองไทยแล้ว แซ่บ